โอ้โห เฮ้ย
โดนฟันแน่ๆเลยเนี่ย
เลือดโชกเลยไอ้ทอง กูว่าสภาพนี้นะไม่รอดแล้ว
ตายแล้ว รอดเป้ารอดเป้า
กูว่าตาย
เออ
ตาย
แต่กูว่าไม่ตายว่ะ
มึงนี่เที่ยงจริงๆยังไงกูก็ว่าตาย ตาย
กูว่า ไม่ตายอะ
เอาดิกูว่าตายเอามาตาย
เออ เออเออ กูว่าตายว่ะ
เอาดิกูว่าไม่ตาย
เอา
มึงเอาไงแน่
มึง ตัวชีพจรเลยมึงนี่
เฮ้ยมึงดูเป็นเหรอ
โอ้ ไล่ใจจังเลยเนี่ย
ชีพจรชีพจร
เออเออ
เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไงวะ
ตรวจยังไงวะ
เอากูจะไปรู้ไหมเล่ากูไม่ได้เป็นหมอนี่ เป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังเต้นอยู่
ยังเต้นอยู่
เฮ้ยรอดรอดรอด
เดี๋ยวต้องไปดูไอ้คนนั้นไอ้คนนี้ก็ลุกล้ำ
ไปไป มึงไปตรวจดูแล้ว จะรีบไปไหนเนี่ย ค่อย
คิมิโนโตะก็มันนันติงก็มาเป็นน้ำปากเหม็น หายดิ
ๆนี่กูให้ตรวจชีพจรมึงไปนอนทับทำไมเนี่ย
กูลื่น
ขอบคุณครับ
เฮ้ยฮ่า และชีพจรมันอยู่ตรงไหนวะกูไม่รู้
ขอบคุณครับ นี่ จับเลยจับเลยเส้นน่ะมันจะมีเส้นน่ะ
กูไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแล้ว
เออ เจอไหม
ไอ้ห่าไม่มีเส้น
เฮ้ย คนอะไรไม่มีเส้น
ไก่คนนี้แน่ๆกูห้าไม่เจอ
มึงตบเลยนี่ตีเลย
ตีทำไม
เอาตีให้เส้นมันขึ้นมา
อ๋อพอตีปุ๊บเส้นขึ้นปั๊บเลย
เออมึงลองตีสิ
เอามึงก็ไม่บอกแล้ว อะไร
หืม
เป็นไง
จุก
จุกมึงก็แก่ออกดิ
ไม่ใช่จุกมัดแกะมัดจุกอย่างนั้น
จุกอะไรแล้ว
มึงจับให้มันดีๆสิ
ก็กูห้าไม่เจอ
บัลเลอร์บัลล่าหาไม่เจอ
ให้ห้าเจอกูจะตบทำไมแล้ว
อ๋ออ๋อ อยู่นี่อยู่นี่
ไง โอ้ยทำไมลงไปอยู่ที่หัวเข้าเลยล่ะพี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่มึงมีเส้นปะวะ
โอ้ย
ขอบคุณจ้าขอบคุณพี่ตุ๊กตานะครับ
โอ้ย โอ้ยจับเฉยๆขยำทำเหี้ยอะไรนะ
กูก็ห้าเส้นเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ขอบคุณครับ
เจอแล้วไม่ตาย
มันยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
เอาไอ้นั่นห่วงตังไม่ห่วงกูแล้ว
เฮ้ย มันต้องห่วงตังค์มันบ้างสิวะ
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เอาเอาเอา
ยังไม่ตายเส้นยังเต้นอยู่ดุบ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 
สลบสลบ
ดีแล้วยังไม่ตายก็ดีแล้ว
เออ
แล้วจะช่วยกันยังไงเนี่ยดูท่าทางนี่ตาคนนี้ท่าจะมีเงินนะเนี่ย
เฮ้ย มึงดูดิ
เห็น เพชรเต็มตัวเลย
เอาอย่างนี้กูว่าเราสองคนเนี่ยทอดชุดมันไปค่ายเอาไหม
เอา เอาชุดไปค่าย
เอาก็มันคนรวย
โอ้จะมาตัดฟืนเผาถ่าน
ทำไมเล่า
ชวนกูเป็นขโมยขโมยชุดเข้าไปค่าย
ไอ้ทองมึงฟังกูนะถ้าเกิดว่ามึงกับกูไม่เอาคนอื่นมาเห็นเขาก็ต้องเอา
ไม่เอาหรอกมันจะได้สักกี่ตังค์กันเชียว
<laughs> งั้น
มีที่ไหนขโมยเสื้อผ้าไปขาย
เอาแล้วแต่มึงมึงไม่เอาเดี๋ยวกูเอาเอง เฮ้ย
อะไรแล้วมึงไปหยิบอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
แม่มึงนี่ซุกซนจริงๆเลย
เฮ้ยไอคนรวยกูไม่เคยเห็นว่ามันคืออะไรเนี่ย
แล้วคิดว่ากูเคยเห็นไง
กูก็ไม่รู้นะมึงดูที่โรตีใส่ไหมเปล่า ลองดูก่อน
เหรอ แล้วไส้มันอยู่ไหนนะเนี่ย แป้งทำไมหนาจังโหม้วน
มึงลองจับดู
ม้วนหลายชั้นจังเลย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีกระดาษด้วยข้างในเนี่ย
เอามีตัวหนังสือ
เออ
วานนี้
นี่นี่นี่มึงอ่านเลยอ่านอ่าน
468 200 คูณ 200ดวงแก้ว
เฮ้ย
ไอ้บ้าไอ้นี่มันเด็กส่งหวย
โอ้โห ทำไมรีบส่งจัง
เขากลัวว่าจะแทงไม่ได้ไงกลัวมันอั้น
อ๋อ
โอ้ยไม่ได้หรอก
บ้าสมัยนี้เนี่ยเขาส่งออนไลน์กันแล้ว
รู้ดี
เออกูเคยเห็น
<laughs> กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อหรอก
หมีกูรู้จักคนที่ส่งเลขอะ แต่กูไม่พูด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปีหน้ากูให้เปิดตำหนักแล้วมึงเนี่ย แล้วแม่นก็แม่นอยู่คนเดียวไม่เพื่อลูกน้องด้วย
เออ มึงดูแล้วกันนั่งข้ามอยู่อะมึงไปหาเอาแล้วกัน
ใครวะ
นี่มึงอ่านนี่ตัวหนังสือนี่เขาเขียนเอาไว้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ย
เอามันเขียนว่าไงแล้ว
ข้าพเจ้า สิงหราช ขอฝากลูกชาย
ชาย
ภานุวัฒน์
นี่กูนั่งมองเจ้ามือห้วยมึงอยู่
เออไม่เห็นหรอกอย่าเลิกลัก
อ่ะ
เดี๋ยวมึงจับได้ ข้าพเจ้าสิงหราชขอฝากลูกชายภานุวัฒน์กับ
อ่ะ
มหาดเล็กรัชดา ให้ธรรมราชาดูแล
หืม
เพื่อเข้ามาอภิเษกสมรสกับอารยา
อารยา
ข้อยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี้ คือตัวจริง ลงนาม468
แม่ ไม่ใช่อ่านดีๆดิ
เอ้า ก็กูไปมองเนี่ยที่มึงอ่านเนี่ยลงนามสิงหราช
เจ้าบุญทิ้งตื่นตะโหนกตก กระจาย
เอ้ย
ไอ้ป้ากระบอกปืนจ่อกันแล้ว
นี่
เฮ้ย
เข้าจะไม่เป็นอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวไปล้มทับล้มอะไรเนี่ยเขาจะตายก็ตรงนี้แหละ
กูตกใจไงไอ้ทอง
ตกใจอะไรเนี่ยไม่เห็นตกใจอะไรตรงไหนเลยเนี่ย
ไม่ตกใจได้ไงแล้วมันเป็นเจ้า เจ้า
ใครเป็นเจ้า
เนี่ยเจ้า
ตาคนนี้เหรอ
เออตาคนนี้แน่
คนไหนอะชื่ออะไรอะ
ไอ้กูว่าน่าจะพานุวัฒน์นี่แน่แต่งตัวดี
เออถ้าอย่างนั้นไอ้คนนั้นก็ไอ้นี่ดิ
ไอ้รัชดา
รัชดาโอ้โห
กูเป็นเจ้า
เอาปลุกเลยช่วยเจ้า
มึงปลุกมันทำไม
แล้วก็บอกเขาว่าเราสองคนมาช่วยและเข้าไปในเมืองนี่เขาจะได้ให้เงินทองเราไง
เฮ้ย ไม่ได้มึงคิดอย่างนั้นเหรอ
เอ้ามึงไม่เคยดูลิเกเลย
ลิเกคณะอะไร
คณะนี่ไง อะไรนะเรื่องรองพอนะ
เรื่องรองพลอะไร
ใช่
คณะแม่สร้างบออะ
ใช่ใช่
คณะนี้ดีกูบอกเลยมึงระวังตัวไว้มึงมีคู่แข่งแล้ว
แต่ว่า กูเคยดูนะ
นี่มึงว่าซ่อนรามมาเล่นคนเยอะนี่มึงต้องไปดูเรื่องรองพลอะไร
ทำไมอ่ะ
มึงเชื่อไหมเต็มลานเลย
คนเหรอ
พระ แกมาเก็บขยะ นี่อย่าพูดเดี๋ยวแม่กูอาย
นี่กูเคยดู
ไอ้
แต่แป๊กนะ
ทำไม
15 ปีแล้วกูยังไม่เห็นเขามีงานเลย
เรื่องร้องอะนะ
เออ
เข้าเลิกรับงานแล้ว
อ้ออ้อ
ตอนนั้นเข้าลาไปปลูกผม พอใจมึงยัง
อันนี้ช่วยเข้าเลย
เขาว่าแม่มึงมึงนอนยิ้ม หายนี่ลาออกจากการเป็นลูกไปเลยไม่ได้มึงถ้ามันตื่นขึ้นมาเนี่ยมันคิดว่ามึงกับกูเป็นฆาตกรทำไง
เอ้า ทำไมอ่ะ จริงเหรอ
จากที่จะได้ยศได้ลาภโดนตัดหัวอีก
เหรอ
เอาอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเราคิดกลับกันในทอง
คิดอะไรเหรอ
มึงก็ว่างรวยกูไอ้ทิ้งก็ว่างรวยเอาอย่างนี้ไหมมึงกับกูปลอมตัวเข้าไปในเมืองเป็นเจ้าไปแต่งงานเลย แล้วพอมึงแต่งงานเสร็จปุ๊บมึงเก็บเงินเก็บทองกลับมามึงก็เอาไปซื้อบ่อกุ้งกูก็เอามาซื้อเป็ดเลี้ยงคู่กันไงเพื่อน เฮ้ย
มันจะดีเหรอ
เฮ้ยมึงเชื่อกูยังไงก็ดี
เดี๋ยวปลอมตัวเป็นตาคนเนี้ยแล้วถ้าเกิดเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาตามไปเนี่ยแล้วไปเจอเราเนี่ยเราไม่ติดคุกกันเหรอ
เออ ถ้าเกิดว่ามันฟื้นขึ้นมาได้นะกูให้มึงเอาตีนถีบหน้ากูเลย ไม่มีทางตื้นแน่นอนเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
ไม่เอาหรอกกูไม่กล้าหรอก
เอาไหม เอามึงจะทิ้งความฝันได้ไง
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย
มึงลองหลับตานึกถึงบ่อกุ้งมึงดิ หลับตาดิเอามึงหลับตา
เอา
บ่อกุ้ง
บอกกุ้งเนี่ย
บ่อกุ้ง
บอกกุ้ง
เจ๊สวัยมาซื้อกุ้ง10 โล
โอ้ เอาไปสัก100 โลไหมเจ๊
นี่ เจ๊กีเห่ามาซื้ออีก500
เอาไปเลยจ้า
โล
เจ๊กิ
กีเห่าเจ๊กีเห่าแกเป็นคนจีน
คนที่ไหนเนี่ย
คนจีนแกอยู่
อ๋อ อ๋อ
คนจีน
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปให้หมดเลยโอ้
นี่เจ๊ร้านทองง่วงเงียนงี่มาซื้ออีก1,000 โล
นี่
เป็นไงมึงเห็นอะไรไหม
โอ้
เป็นไงเพื่อน
เห็นบ่อกุ้งเต็มเลย
เอ้ยบอกกุ้งมึงเห็นอะไรอีกไหมเพื่อน
กูเห็นเป็ดมึงเต็มบ่อกุ้งหมดเลยเนี่ย
ไอ้ทอง
ไอ้ทิ้งมึงออกไปเลยนะฮะมึงออกไปเลยนะ
ไอ้ทอง เฮ้ย ให้ลืมตาก่อน จะฆ่ากูในจินตนาการอีกแล้ว
โอ้ ไม่มีกุ้งเลยมีแต่เป็ดมึงเนี่ย
มึงใจเย็นก่อนมึงเห็นอะไรไหมเล่าบอกกุ้ง
กู เห็นเป็นหูร้อยบ่อเลยอะ
ร่วมมือกับกูไหม
กูอยากมีแบบนั้นว่ะ
เอาสิร่วมมือกับกู
กูต้องเป็นเจ้าเหรอ
เออเป็นเจ้ามึงเป็นเจ้า
เอาก็เอา
เอามาช่วยกูเปลี่ยนชุด
เป็นชุดแล้วเหรอ
เปลี่ยนชุดตรงนี้เลย
เอา บ๊ายบาย
นี่ถอด
เอาไล่เนี่ยรัดก่อน
โอ้ ไอ้ห่าปีนี้เริ่มไปเยอะแล้วนะไอ้บิ๊ก
ไปไหนอะ
เนี่ยมึงดูเนี่ยนะภาคเงินล้านเนี่ย เฮ้ยเขาบอกคนหน้าผากกว้างนี่เมียเที่ยวกะลี่จริงปะวะ
ฮะ
ถามกูไม่รู้
เดี๋ยว อะไรนะ
เขาบอกคนหน้าผากกว้างนี่เมียที่ผู้หญิงจริงปะ
จริงมั้งถ้าจะจริงแหละ เออ กูว่าใช่
มันก็รู้ มึงไว้ตายแล้วหัวหน้า
ใช่ไหมล่ะมึงว่าจริงไหมล่ะ
คงไม่จริงหรอก
เออ แล้วมาถามกูทำไมล่ะ
มันก็เป็น แล้วมึงรู้ผัวกูทำไมครับ
เออ
เอานี่ทอดออก
ถ้ากูไม่รู้มึงก็ว่าจริงอะสิ
ทอดออกเอาออกให้หมดเลยแล้วมึงก็เปลี่ยนตรงนี้เลย
โอ้โหมึงว่าไงนะเมื่อกี้เนี้ย
ทำไม
คนอะไรนะ
คนหน้าผากกว้างนี่เมียเท่าผู้หญิง
โอ้โหถ้าอย่างนั้นพี่เกดก็นอนอยู่นั่นเลยไม่กลับไปหาเมีย
อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าถึงพี่เกตเนี่ยเขาจะเป็นคนนิสัยไม่ดีคนอื่นเขาก็ว่าพี่เกตนิสัยไม่ดีเขาก็เสียแค่สองครั้ง
อ๋อ โอ้ อะไรวะครั้งอะไร
ครั้งแล้วครั้งเล่า
<laughs> อย่าไปแซวเข้าเนี่ยโอ้โห
ไปนะทอด
เดี๋ยว
มันติดอะไรวะ
อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ดึงออกให้หมดเลยนี่ตรงนี้ออกเลย
เอา เออเออเออดึงดึงดึง ดึงดิ เฮ้ย เนี่ยเขาก็ตื่นจนได้เนี่ยมึงดึงอะไร
มันไม่ตื่น อันแน่มีมัดเชือก รู้มากที่หลังกูไม่เล่นด้วยแล้ว มัดเชือก
โอ้โห
อันทำมัดเชือกกูถก
เฮ้ย
เอา
แล้วมันจะทอดยังไงแล้วมึงไปโถกขึ้นนะเนี่ย
ฮัลโหล สวัสดี เฮ้ยกูเจอเพื่อน
ใครอ่ะ
ต่างชาติไง
เหรอชื่ออะไรอ่ะ
คุณจูโด ลงเครื่องมาแล้วเหรอ อันแน่ อะไรนะ อะ เหม็น
<laughs>
เขาบอกเขาเหม็น
เอาเหรอ
พูดไม่ได้ทำปากยุบยิบยุบยิบ
เฮ้ย
อย่านะอย่า สั่นจรบ่อยเดี๋ยวนี้
เอ้าไม่มีอะไรปิดเหรอ
อันนี้นะมึงเปลี่ยนเลย อ้าว เฮ้ย เฮ้ยมันไปไหนอะเฮ้ย
เอ้า
มันอยู่ไหนเรามึงไม่มองเรา
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเนี่ย โอ้ไม่ทันมองว่ะ ตายตาย
เอาพี่ ไปไหนมา
ถอดมาให้
เอาไม่ร้อยผมทอดให้เรา
โอ้ยมันช้าเดี๋ยวมึงช้า
เอาทอดให้เลย
ถอดให้เลย
ไง
อืม
เสร็จยังเรา
เสร็จแล้ว
นอนไปที่
เอ้ย เฮ้ย
นอนไป
โห
เรียบร้อยมันหลับแล้วมานี่กูบังให้
เอา ปิดจูโดไว้หน่อย
<laughs> แล้ววันนี้จมูกโด่งจริงๆ
ใส่เสื้อเตอร์เชียว
เออเสร็จเลย
เอาใครเปลี่ยนล่ะ
มึงจะเปลี่ยนของกูยังเนี่ย
เอา ฮะ
จะเปลี่ยนยัง
ยัง
เดี๋ยวปิดจูโดก่อน
ไอ้บ้าจูโดมีคนเดียว
เฮ้ย มันมี
สมมติว่ากูหลับก่อนได้ไหม
ฝ้าแฝดเลย
<laughs> พี่น้องกัน
กูหลับ
อันนั้นอะไร
อันนี้จูโด
เออ
อันนั้นจูเด้ เป็นคนคองโก้
เฮ้ยทำไมเข้าไม่นอนวะนะ
มันกลัวกูเหงามั้ง
กูดู เดี๋ยวกูเหงา
เออ
อยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนเบลมา
อยู่เป็นเพื่อนกู
เออ
อันนี้เดี๋ยวกูบังให้
เดี๋ยวกูเปลี่ยนใช่ไหม
เออมึงเปลี่ยนเถอะไอ้นี่ถามจริงเต๋าถ้าเกิดมีตังค์อ่ะจะซื้ออะไรวะ
เอา เอ้า
ถ้าพี่มีตังค์อ่ะช่วงนี้เศรษฐกิจแบบเนี้ยซื้ออะไร
ซื้อทอง
ซื้อทำไมทอง
อ้าวทองมันขึ้น
อ๋อทองขึ้นซื้อทองเก็บเอาไปขายเก็งกำไร
ใช่ใช่ใช่
ว้าโง่
ทำไมอ่ะ
กูไม่ซื้อหรอกทองอ่ะ
มึงซื้ออะไร
กูซื้อปืน
มึงซื้อปืนแล้วมึงจะมารวยแข่งกับกูเนี่ยนะ
เอ้าก็ปืนกูก็บอกเดี๋ยวได้ทองมึงทั้งร้านน่ะ
หาจะมาปล้นกู
ไม่เอา
อ่ะถ้ากูรวยจริงๆนะ
เออ
มึงว่าถ้ากูรวยจริงๆนะ
อ่ะ
ซื้อแม่งเลย บ้าน
เออ
ทำบ้านตรงไทยไม่สักทองเลยนะ
โอ้ไม่สักทองด้วย
50 ล้าน60 ล้านเนี่ยกูซื้อแม่งหมด
ซื้อหมดเลยอ่ะ
ทำเลย
เออ
รถ5 คัน6 คันนี่
อืม
เดี๋ยวรวมกันนี่เผาทิ้งแม่ง
เอ้ามึงจะบ้าเหรอแล้วมึงเผาทำไมไม่เสียดายไง
จะได้ทำไมล่ะกูสมมุติ
มึงนอนด้วยปะ
อยู่เป็นเพื่อนบังเพื่อนดี
อันนี้ แล้วเขาขี้เยี่ยวตรงไหนวะมึงเจอห้องน้ำมึงยังวะ
ๆไม่เจอเลย
ไม่เจอเลย
ทำไมอ่ะ
กูไปข้างล่างมา
ไปข้างหลังมา
เออกูไปข้างล่างกูไปเยี่ยว
เออ
กูก็ สักพักนึงได้ยินเสียง
เสียงอะไร
อุ๊ย
เอ้า
อยู่ข้างๆกูอะ
ใครไปทำอะไรเข้าวะ
สงสัยคนดูนี่แหละนั่งทับตอมั้ง
<laughs>
ไม่ตอเยอะ
ต่อทิมดีอย่างงี้
เออเด้ระวัง ร้อนอากาศร้อนนะช่วงนี้นะระวังตัวด้วย
ร้อน
ร้อนนี่ ไฟเฟิร์นนะหัวหน้าเขาเพิ่มไฟหมดเนี่ย
เที่ยงใครก็ไม่รู้
เปิดไฟนะ
เนี่ยนี่ไงมันลงไปหมดเลยเนี่ย
คนดูไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ไม่ค่อยร้อนแล้ว
แต่ว่าเราร้อน
เอา โอ้
อะไร
ตูดกูเนี่ย
ก็มันชวนกูคุย
มือที่บังก่อน
ก็มันชวนกูคุยว่า
บั งก่อนเข้าใจไหมเออ
เออ กูรู้นะ
เดี๋ยว
ไม่ให้เสียภาพพจน์หรอก
ไอ้นี่
เออเอาให้มันเรียบร้อย
อายเข้าเนี่ย เออ
ทำไมจะจ้องกันตาเป็นมันเลย
เดี๋ยว
ไอเบลไอติวเรียก
ใคร
ติว
ปล่อยมันตีไป
เอา
อะไร
มึงคุยอีกแล้วเนี่ยนี่ตาคนนี้นอนไปเถอะ
ก็มันเรียกกูคุยอะ
อายเข้าเนี่ยเขาเห็นตูดกูหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
ไอ้นี่นี่
แม่น่าจุ๊บจัง
เอ้ย บังก่อ ที่
ก็พายมันทำปากจู่ใส่กู
บังบังบัง
เป็นลายมันเป็นลายเฉย
เฮ้ยทำไมกูบังให้มันกูอายวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่ก่อนนี่นี่
เฮ้ยรีบเล่นรีบกลับว่าคิดถึงลูกกับเมียวะ
นี่มึงอย่าเปิด เอ้าทำไมอ่ะ
แล้วคิดถึงลูกกับเมียมึงทำไมอ่ะ
โอ้ยใครก็ดีเกินเมียกูไม่มีอีกแล้ว
ทำไม
เมียกูดีที่สุดในโลกนี้
ดีตรงไหน
แต่งงานมาด้วยกันนี่มีลูกสองคน
เออ
ตั้งแต่อยู่กับมันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันไม่เคยด่ากูเลย
จริงเหรอ
ไม่เคย
มันพูดเพราะไง
เฮ้ยมันด่าแต่คนพ่อคนแม่กู แต่จริงๆนะสมัยเนี้ยมันไม่ได้ว่ะสมัยเนี้ยทารุณกรรมสัตว์โลกในประเทศไทยอันดับหนึ่ง
ดีดี
มันทารุณกรรมยังไง
เอาก็มึงคิดดูเนี่ยเอานกแก้วไปทำสบู่
เออ
เอาเป็ดไปล้างห้องน้ำ
เออ
มาเย็นมันมาดเลยใช้เฮียซักผ้า
เออ
ใครที่ไหนเขาไปใช้มันซักผ้านะ
มีใช้เฮียซักผ้า
ยังไง
ก็เมียกูไงบอกไอ้เบลไปซักผ้าดิไอ้เบลไอ้มึงไอ้เฮียไปซักผ้า เห็นไหมเป็นไงล้วนล้วน ล้วนเลย เฮ้ยแต่ถ้ามันด่ากูเป็นเฮียนี่เมียด่าอย่าไปเคืองมัน
อ่ะ
ทำไมไม่เคืองวะ
ทำไมอ่ะ
กูยังไม่เคืองเลย
เออ
เพราะ
มึงว่าเฮียมีกี่ประเภท
ไม่รู้ดิ
มันก็มีประเภทเดียวเนี่ยมึงก็ถามอะไร
เอาอ่ะมันมีประเภทเดียวแต่ว่าถ้ากูเป็นเฮียกูก็เป็นแบบพรีเมียมมีตัวเดียวในโลก
พี่ ยังไงอ่ะ
เอาก็มันใช้กูบอกไอ้เบลไปซักผ้าสิแน่มึงไม่ยอมไปเป็นเฮียอะไร มันยังไม่รู้เลยว่ากูเป็นอะไร
มึงก็บอกพันธุ์ไทยเรานี่แน่
ช่วงนี้ไซยาไนด์ระบาดด้วย
ไปยังไหนละบ้าน
ไซยาไนด์ระบาด
ทำไมอ่ะ
ก็ระวังทะเลาะกับเมียบ่อยด้วย
กลัวจะเอาให้กินเลย
พวก ก็พวกเมียเวลาทะเลาะกันเนี่ยมันเหมือนแต่งงานใหม่ใช่ไหมล่ะ
เออ
พวกเมียเนี่ยเวลาทะเลาะกันพอดีกันปุ๊บเหมือนแต่งงานใหม่พอดีกันก็เอาอีกแล้ว เอาอกเอาใจกัน
เอา เออพูดให้มันหมด
นั่นแหละ วันนั้นชวนกูทะเลาะอีกแล้ว
ทะเลาะเรื่องอะไรอีกอะ
ไล่กูลงไปนอนข้างล่างมันจับได้ว่ากูเอฟพระ
นั่น
กูพุทธคุณไงจับได้ว่ากูเอฟพระไล่กูไปนอนข้างล่าง และทีนี้กูก็สงสัยแล้วทำไมมันไล่กูว่ากูขึ้นไปแอบดู
เออ
มันเอาอะไรทาที่หัวนมไม่รู้
นั่น
อืม
นึกในใจผายนี่จะฆ่ากูแน่ไซยาไนด์อ่ะ
เออ
มันกล่าวว่าถ้าเกิดกูขึ้นไปนอนกับมันนี่มีอะไรกันนี่กูตายแน่เลย
เออนั่นไง
วันนั้นกูไม่ขึ้นเลยกูนอนข้างล่างบ้าน
เออ
แต่พอตื่นเช้ามามึงเชื่อไหมตำรวจเต็มหน้าบ้านกูเลย
เอามาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้กูว่ายามตาย ยามมาตายในรั้วบ้านกูอะ
อ้าว เหรอ
แล้วนอนตายท่านเนี้ย
สงสัยงูฉก
<laughs> คิดอย่างนั้นเลย
เออ
เอาละกูเปลี่ยนมั้ง
เอามึงเปลี่ยนเลยเหรอ
เปลี่ยนเลย
เอาสิ
โอ้ยมึงสง่าราศีมาก
ได้เลยพอดีเลย
บัง นี่นะแจ้วเลย
คนจะได้เป็นเจ้าไง
บังให้กูหน่อย
เออเออได้ได้ได้
อย่ามองนะกูอาย
ไม่มองแล้ว
เอาดีๆดิ เอาบังถือบังให้กูด้วย
ไม่มอง
ไอ้กูทอดแล้วนะฝั่งนี้ด้วย
เออ ไม่มีใครเห็นหรอกนี่กู
มีใครหรอก
ระแวงอะดิ
ระแวงไปเรื่อย
มึงจะถอยลงไปไหน
เอา
เดี๋ยวแม่เขาเห็น พอแล้ว วางบังหน่อยอายเข้า
บังไว้มาหน่อย
พี่
จ้า
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ห้องน้ำอยู่ ไม่รู้น่าจะไปแถวๆนี้
เหรอ
ต้องลองเดินไป
โอ๊ย
ใช้ทีเดียวหมดพี่มันบอกเปล่า
เฮ้ย เอา
อะไรอ่ะ
มึงห่วงกูก่อน
ก็ ไป รับรางวัลนะมึงไม่เอาหรอนะโอ้โห
เฮ้ย มึง
ไล่ตังค์เลย
กูรู้ มึงถามพี่เขาได้เพื่ออะไร
เอา
เดี๋ยว กูว่ายายคนนี้ต้องเคยดูเรื่องนี้แน่เดี๋ยวก่อน
เออไปไป
กูจะเดินไปยังไง
ก็เดินต่ำๆไป
อุ้ยไหลไปเลยมึงทนอายนะจะ
ไอ้
เออ
กูก็ กู โอ้ย
ค่อยๆลงไปทีละขั้น
เออย่ามือห้ามหยิบผ้าอะไรเลยนะ นี่มึงไปรบกวนคุณจูด โอ้โหแค่สารอันเดียวก็ปิดมิดเลย
ปิดได้มันใหญ่มันใหญ่ สารมันกว้าง
พี่ รอฉากนี้แล้ว โอ้ย ขอโทษนะ
เอาเอาเอา
ขอบคุณครับขอบโอ้ได้ เพื่อตังค์ทำได้ทุกอย่าง ขอบคุณมาก ขอให้ร่ำขอให้รวย
ปิดข้างหลังด้วย
เออ
อีพายปิดข้างล่างเขาก็เห็นข้างหน้ากูเซ่
ข้างหน้ามันมีแบงค์บังอยู่แล้ว
ไม่ได้หรอกกูอายกู อันนี้เอาเสื้อผ้ามาที่มึงคอยปิดตามหลังกูหน่อย
เออเออ
เอาเสื้อมาด้วย
ปิดตูดปิดตูด
ปิดหลังกูไว้ปิดหลังกูไว้
ปิดล่าง
แล้วมึงอย่าให้ใครเห็นนะกูอายเข้า
เออไม่มีใครเห็นแล้ว
มึงปิดหลังไว้เดี๋ยวคนนี้
เออกูปิดล่างมึงอยู่เนี่ย เอา
ซื้อ
ทำไมอ่ะ
กูไม่ได้ป่วย
เอา
กูบอกว่าปิดข้างล่างมึงก็ปิดข้างหน้าหน่อยเส
ก็มึงบอกให้ปิดข้างล่าง
มึงเอาใจยากจริงๆเลยกูเสร็จแล้วเนี่ย
เออ แม่
กางเกงกูเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ผ้ากางเกงในเมืองใส่ลำบากวะ
แม่มึงนี่นุ่งเป็นครูโรงเรียนเชียว
ยังไง
ชุดลูกเสือเหรอกระโปรงฟิตเชียว
เฮ้ยทำไมมันแต่งกันอย่างนี้วะผ้ายั่วเยี้ยวะ
มึงใส่ถูกไหมเนี่ย
เอ้ากูเคยอยู่ในเมืองมาก่อน
ไหนลองเดินดิ
กูก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกนี่
พอดีใช่ไหม
พอดีเป๊ะ
เอาอะไรไปบ้างเนี่ย ไปไหนต่อเนี่ย
เฮ้ยเข้าเมืองหลวง
ฮะ
ไปเมือง
เอา
เข้าเมืองเลย
ไม่เข้าบ้านก่อนเหรอ
เข้าบ้านทำไม มึงเข้าไปพี่มึงก็ไม่ให้ไปหรอก
จริงเหรอ
เออ
เอา
กูเคืองเจ๊คนนี้จัง เดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา นะเฮ้ย
มี
คนมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ้ากระสิงห์กับเจ้าเดินทาง
เร็วเร็ว
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วเร็ว
เอา
มาก่อน